เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเอง Ratcha วันนี้อยู่เกม Fate Grand Order เซิร์ฟ NA กับช่วงรีวิวเซิร์ฟ โอ้ยเสียงหายหมดแล้วเอาละ วันนี้ตัวละครที่อยู่หน้าปกของผมก็คือโอกิตะ ก็เป็นตัวละครเซเบอร์โฮกุเดี่ยวที่ เก่งผมว่าเก่งที่สุดในสายเขียวเลยแหละเอาละเราไปดูค่า status กันดีกว่าไปกัน เอาละครับก็มาอยู่หน้า status ของโอกิตะกันแล้วก็ผมอวยนางมากๆเลยนะตอนนี้นางก็เวล100ไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยัดโฟทองไปอีก ตอนนี้ก็เลยมีค่า status ที่โคตรจะสูงเลย แล้วก็ค่าบอลก็ อาจจะไม่ได้ใช้นางได้บ่อยนะเพราะว่านางจะใช้แค่ด่านที่เป็นบอส เลเซอร์แล้วก็บอส ที่แบบตัวเดียวอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นางมากแต่ผมอวยก็เลยยัดจอกร้อยไปเลย เอาละมาดูกันที่ art กันดีกว่า สำหรับโอกิตะ art 1ก็จะเป็นชุดสีชมพูนะ แล้วก็ art 2ก็ดูเป็นนินจาขึ้นมาเลย art 3ก็จะมีเสื้อคลุม แล้วก็ art 4ก็ สวยๆกันไป เรามาดูกันที่ skill กันดีกว่า skill แรก ชูคุชิ จะทำการ buff การ์ด crit เป็นเวลา1 turn นะแล้วก็จะได้ค่า crit เริ่มต้นที่ 30% สูงสุดอยู่ที่ 50% กันเลยทีเดียวถือว่าเป็น skill ที่ควรอัพเป็นอันดับแรกเลยนะ ต่อไป skill ที่2 Weak Contestation เป็นการดูดดาวนั่นแหละ เป็นการดูดดาวให้กับตัวเอง1 turn อยู่ที่ 500% ในขั้นแรกแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1,000% ในขั้นที่ 10อะนะ เป็น skill ที่ควรอัพเป็นอันดับ2เลยนะ แล้วสุดท้ายคือ Mid Eye อันนี้ก็ง่ายๆตามตัวเลยก็คือทำการหลบหลีกให้กับตัวเอง1 turn บวกกับทำให้ Critical Strike แรงขึ้นอีก 20% และสูงสุดอยู่ที่ 40% นะเป็นอันที่ควรอัพอันดับสุดท้ายเลย ผมเลยคิดว่าควรอัพ skill Quick ก่อน ก็ตามด้วยดูดดาวแล้วก็หลบหลีก สำหรับโอกิตะในการอัพ skill ก็ประมาณนี้นะ เรามาดูกันที่โฮกุกันดีกว่า โฮกุก็คือมุโยมิยาสึกิ ที่ฟังกันอยู่บ่อยๆก็จะเป็นการทำ damage ให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมายโดยไม่สนพลังป้องกันของฝั่งตรงข้ามเลยนะสูงเริ่มต้นอยู่ที่ 1,200% สูงสุดอยู่ที่ 2,000% ก็เป็น skill ที่ได้ใช้บ่อยๆเลยในการตีบอสนะ เอาละเราไปดูแอนิเมชันกันดีกว่านะไปกัน
決める。取った。無明三段突き。
โอเคครับ ก็มาอยู่กันที่ช่วงแนะนำ CE นะครับ CE ผมแนะนำใบแรก ผมแนะนำเป็นนี่ ซากุระ ก็ถ้าใครมี horoscope ที่เป็นรูปปู่ก็น่าจะดีกว่านะ แต่ผมไม่มีผมเลยใช้ซากุระ ใบต่อไปที่ผมใช้ประจำเลยก็คือใบนี้ เป็นการดูดดาวเข้าตัว 100% นะ แล้วก็ได้ NP เริ่มต้นที่ 50% ทำให้ใช้ skill ได้ ใช้โฮกุได้ตั้งแต่เริ่มเกมนะ ใบนี้ก็น่าสนก็คือนี่ Imaginary All Round เป็นการเพิ่ม Quick Card อีก 25% ให้แรงขึ้นนะ การ์ดใบต่อไปที่ผมจะแนะนำเป็นใบสุดท้ายเลยก็คือ อยู่ไหนแล้วนะ ใบนี้ก็คือจอกดำทำให้ NP แรงขึ้น 60% แล้วก็เสียเลือด 500 ทุก turn ก็ถือว่าดีอยู่นะ ถ้าใครมีก็เอามาใช้ได้นะครับ สำหรับโอกิตะก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ เราไปดูแอนิเมชันของนางกันดีกว่านะ ไปกัน
覚悟。覚悟。鋭く。我が引け処置いざ。決める。取った。無明三段突き。そこ。はっ。どこを見ているのですか。こっちです。
เอาละครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละสำหรับวันนี้ไปละบาย